ใครครวญหัวใจ เยี่ยมมาก อาจารย์ครับ
จงอย่าลวง พอแล้วพอแล้ว
อาจารย์ครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้
อาจารย์จะร้องภาษาอาจารย์ไม่ก็ไม่บอกก่อนเลย ทุกคนเลยแบบร้องเนื้อผิดเหรอร้องเนื้อผิด
อาจจะร้องเนื้อไม่ผิดหรอกแต่ว่าร้องทำนองผิด เพราะว่า จะร้องว่าจงอย่าร้องพอแล้ว เราเล่นทำนองร้องร้องได้ซึ้งกว่าพี่อีกนะครับร้องได้ซึ้งมากเลยนะครับ
ขอฟังท่อนฮุกได้ไหมครับ
นะ ไม่เลิกเราไม่เลิก
ทุกคนรอฟัง
อ้อนนะดูเลย สายตาเธอบอกเห็นใจคน ยอม จะรักใคร ไม่ต้องห่วงอย่าลวงฉันเลย ถึงต้องช้ำใจตายฉันก็พร้อมยอมตายเพราะเป็นเธอ อย่างไรทนได้ เสมอ ร้อง อย่าร้องไห้เสียน้ำตา หากจะรักเขา ก็จงอย่าลืมฉัน จะต้องหักใจ ปวดร้าวทำไม ตัดใครสักคน พอแล้วนะ
โอ้โห
เดี๋ยวกลัวโตเบื่อ
เบื่อไหมครับ ชอบคิดถึงไหมครับ พี่โลครับ
ให้ ให้ให้น้องโตร้องไหมอันนี้ ตัดใครสักคน ยังอยู่อีกหลายคน
ขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์ด้วยครับ
อ่ะเพลงนี้มอบให้กับน้องๆแฟนๆทุกคนนะครับเชื่อว่ารักแล้วก็คิดถึงพี่แจ้จำพี่แจ้ได้หรือไม่ก็
ใช่ครับ
แม้กระทั่งน้องๆเด็กๆรุ่นใหม่เจนใหม่นะครับได้ฟังเพลงนี้ทีไรก็ถือว่าเป็นการเขาเรียกอะไร
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากเพราะว่า Grand X มาแล้ว
คุณจริงๆนะ
นี่ครับ
<laughs>
ขอบคุณมาก
ขอบพระคุณครับพี่ตั้ง
มาให้กำลังใจอยู่เสมอ
โอ้นั่งดูอยู่หลังเวทีเมื่อกี้นะครับ
โอ้ขอบคุณมากเลย
ครับผมครับผม
แล้วก็โดยโดยเฉพาะยิ่งขอบขอบคุณมากๆที่